สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูมิ้นอีกแล้วจ้า ใครเป็นบ้างคะที่แบบว่าเก็บเงินไม่อยู่หรือหาเงินไม่ได้ไม่มีทางไหลของเงินเลยไลฟ์นี้มีคำตอบเข้ามาเลย
รุ่นหมดทุกข์หมดโศก
จบเพลงแล้วเราจะบอกนะคะ และก็พร้อมราคาพิเศษในการส่งฟรีกลางไลฟ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ใครมาผูกพัน
ใครช้าหมดอดนะจ๊ะ
นะ มันเบื่อกับการ
ใครๆก็รู้ว่า ที เอ ดับเบิลยู มาพร้อมกับความเฮงความปังและสินค้ามงคลที่แบบว่าโคตรยอดเยี่ยมมากๆ
หัวใจไร้คนเคียงคู่แต่การเป็นอยู่ร่าเริง
สดใส หมดยุควิ่งตามผู้ชายอย่าไปวิ่งตามใครนะคะ
โอ๊ย
ถ้ายืนที่มั่นคงและเท่ที่สุดคือการยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาค่ะเปิดทางไหลของเงินค่ะ วันนี้อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะหลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็
พระเอกหมอลำเลยสักสองสามกลอน
ไปอุปถัมภ์เศรษฐกิจโลกแล้วก็ นึกขึ้นได้อะออกมาไลฟ์หน่อยละกันเดี๋ยวใครๆก็จะคิดถึง
ขาดตอนสีเดาใส่เร่ง
ตอนนี้แชทแตกรัวๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น โฟร์ วาย แอล นะคะยาสียาสระผมจะบอกยาสีฟันเออกลัวใครแย่งพูดนะคะและก็สินค้าของ ที เอส ดับเบิลยู ของเรานะจ๊ะกลับมาใหม่ครั้งนี้ใช้ไลกว่าเดิมใครดีโคตรเฮงโคตรปังสั่งของไม่ทันค่ะมาเท่าไหร่ก็หมดไม่พอขายนะจ๊ะใครที่ยังแบบว่า pre-order มาก็ใจเย็นรอสักครู่นะคะ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะของจะได้ครบทุกคน ของดีมีน้อยนะคะทุกคน เป็นโซและดิซีกับไพ่ก็ได้เป็นโซ สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาก็ทักทายกันได้บอกไม้บอกมือได้นะคะ ส่งยิ้มรัวๆหัวเราะรัวๆหน้าเหลืองมาเลยจ้า วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าใครที่เก็บเงินไม่อยู่ต้องฟังไลฟ์นี้นะคะใครที่เงินขาดมือก็ต้องแบบ พลาดไม่ได้ค่ะไลฟ์นี้มาเพื่อทุกคนจริงๆอยากรวยเข้ามาค่ะไม่อยากรวยป้ายหน้าเลยเย้ไปอู้ ครูมิ้นทำไมพูดเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า <laughs> มาค่ะมาค่ะใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ
ถือพวงมาลัยละฟ้อนไปงามๆพร้อมพระเอกหมอลำ
เบิกบานรับทรัพย์ค่ะมีความสุขดึงดูดทุกอย่างนะจ๊ะอย่าลืมว่ากฎแรงดึงดูดถึงคุณไม่ใช้มันก็
สิโยกสิฟ้อน
ถึงคุณไม่รู้จักคุณก็ใช้มันอยู่ดีเออ
ใส่
รู้ไว้ไม่ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะจ๊ะเรียนได้เราสามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้นะ พลังงานเราจากข้างในนะคะคือพลังงานจาก God Power พลังงานพระเจ้านะ คนที่นั่งสมาธิบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆนะคะอย่าลืมนะคะปลุกพลังตัวเองและขอพลังจากพระเจ้าในตัวคุณนะคะ
เจ็บมามาก
อย่ามัวแบบว่าไปนับถือสิ่งต่างๆรอบตัวแต่ลืมนับถือตัวเองนะ
กับไผ
ก็ได้ เป็นส่วนและดิสิกับไพก็ได้ เบิกบานค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่มีคำว่าเหงา
ใครมาไม่ทันไลฟ์นี้ก็ย้อนนะคะไลฟ์นี้แพงมากๆนะ เดี๋ยวครูมิ้นจะพยายามออกมาไลฟ์ให้บ่อยๆนะคะจะพยายามออกมาบอกเรื่องราวดีๆแบ่งปันส่งต่อสิ่งดีๆนะคะตอบแทนคุณพ่อจักรวาลที่ให้สิ่งดีๆกับเราเย้ เพลงจบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวบอกคุณแม่ก่อนนะ เดี๋ยวบอกคุณแม่บอกทุกคนนี้เข้ามาก่อนนะคะ <laughs> กำลังจะกดแท็กลงไป <laughs> สวัสดีค่ะหม่อมแม่แองเจิลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่และใจบุญมากๆนะคะ เออวันนี้นะไม่ได้มานานนะทุกคนเพราะว่างานยุ่งงานเยอะตอบแชทลูกค้าแล้วก็แบบทำอะไรเยอะแยะเนาะเป็นแอดมินนะคะเราจะต้องแบบดูทั้งแบบว่า ดูแลเพจดูแล YouTube ดูแลหลายๆอย่างตอบแชทให้ลูกค้าแล้วก็ดูแลลูกค้าให้กับพี่เขาพี่คนหนึ่งก็จ้างให้เราเป็นแอดมินให้นะคะตอนแรกเราก็ไม่ได้เรียกร้องเงินหรือไม่ได้อะไรเราเต็มใจทำให้แต่ผลตอบแทนคือการที่เราแบบว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับให้ไปก่อนแล้วเราจะได้รับค่ะคนบางคนหรือคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าการให้คืออะไรให้ไม่จำเป็นต้องให้ด้วยเงินให้ด้วยแรงให้ด้วยรอยยิ้มให้ด้วยการขอบคุณให้ด้วยการที่เราแบบว่าช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือการให้ค่ะให้แล้วให้เลยอย่าคาดหวังอย่ารอคอยอย่าคิดว่าเฮ้ยกูให้เขาแล้วกูจะต้องได้อะไรวะสวัสดีค่ะสวัสดีนะจ๊ะน้องน้องเจเจ เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะสิ่งเดียวที่จะทำให้คนอยู่รอดก็คืองานออนไลน์ค่ะอย่าปฏิเสธงานออนไลน์นะคะอย่าปฏิเสธช่องทางการไหลของเงินไม่ว่าคุณจะขายกำไรห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทมันคือเงินค่ะทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าทำไมเก็บเงินไม่อยู่หาเงินไม่ได้ทำไมเงินมาแล้วมันออกหมดเลยทำไมเงินไม่อยู่กับฉันทำไมฉันต้องเป็นหนี้ทำไมฉันแบบโอ้โหชักหน้าไม่ถึงหลังใครได้ฟังไลน์นี้โคตรของโคตรโชคดีอ๋อสบายดีนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีครูหนิงนะคะสวัสดีมหาเศรษฐีทุกท่านค่ะสวัสดีคุณเพื่อนนะคะจากสปป.ลาวนะจ๊ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาจะบอกว่าเฮ้ยใครที่แบบว่าเก็บเงินนะไม่อยู่หรือแบบ หาเงินยากหาเงินไม่ได้หาเงินได้น้อยหรือตอนช่วงนี้เนาะมันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือมันไม่เกี่ยวกับอะไรมันอยู่ที่ใจคุณนะคะถ้าคุณขยันนะ ต้นทุนต่ำ เรายิ่งต้องขยันให้มากกว่าคนอื่นทำให้มากกว่าคนอื่นไม่ใช่ทำงานหน้าเดียวทำงานอย่างเดียวทางเดียวเงินเข้าทางเดียวในอันตรายนะบางทีเราโดนสั่งพักงานบ้างละเออเหมือนร้านปิดเหมือนที่ครูมิ้นนะคะ ตกงานพร้อมกับโควิดรอบแรกทำไมถึงอยู่ได้เพราะเลือกที่จะทำออนไลน์ค่ะ ตอนแรกพูดไม่เก่งขี้อายไม่กล้าพูดไม่กล้ายิ้มโอ้โหพูดไม่เป็นค่ะไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดจริงไหมเออมันเกี่ยวไหมเนี่ยใช่ไหมมันเกี่ยวทุกอย่างค่ะคนที่เก็บเงินในกระเป๋าไม่อยู่เพราะอะไรรู้ไหมคะบางคนนะคะซื้อกระเป๋ามามันไม่ถูกโฉลกกับคุณนะดูดูลักษณะกระเป๋าดูสีด้วยเราเกิดวันอะไรเราต้องซื้อสีที่มันถูกโฉลกกับเราอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะแต่ครูมินเชื่อบางทีเราซื้อกระเป๋าที่มันไม่ไม่ถูกกับเราอะ สีที่มันโดดเด่นสีที่มันเป็นแจ่มๆอะมันยิ่งดึงดูดเงินค่ะทำให้เงินอยู่กับเราได้นานนะและก็ใครที่แบบใช้กระเป๋าเก่ามากขาดแล้วขาดอีกขาดแล้วขาดอีกเงินร่วงเงินหล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคนคนที่ใช้กระเป๋าขาดนะคะการุณา เปลี่ยนใบใหม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเงินคุณจะไม่เหลือนะคะมาเท่าไหร่ออกหมดมันมีตูดมันมีรูรั่วใช่ไหม สมมุติเราได้เงินมาเยอะจะมีคนมาขอเราบ้างล่ะจะทำหายบ้างล่ะจะต้องซื้อโน่นซื้อนี่บ้างล่ะเงินมันจะร้อนเงินมันจะอยากออกจากเรามากอะไรอย่างเงี้ยและเป็นไหมที่แบบว่าเฮ้ยเวลาถูกหวยอะเวลาได้รับเงินโชคฟลุกอะเวลาที่ได้เงินมาแบบฟรีๆอะทำไมเงินมันถึงไปได้ไวมากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราไม่รู้จักสำนึกรู้คุณไม่ขอบคุณเงินอันนี้สำคัญมากๆคนที่ไม่มีเงินโอ้โหขนลุกค่ะพูดแล้วขนลุกจริงๆทั้งๆที่อากาศมันร้อนนะคนที่ไม่รู้จักซาบซึ้งขอบคุณกตัญญูกับเงินแม้แต่หนึ่งบาทเดียวสลึงหนึ่งคุณเห็นคุณไม่หยิบคุณเหยียบย่ำคุณไม่เก็บอ่ะนั่นแหละคือคุณดูถูกเงินคนที่ดูถูกเงินเกลียดเงินเกลียดคนรวยหรือด่าคนรวยคุณจะไม่มีทางรวยไลฟ์นี้แพงมากๆนะคะใครเข้ามาชมไลฟ์นี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดีคุณจะรวยได้ถ้าคุณรู้จักขอบคุณแม้แต่เงินที่เล็กที่สุดในกระเป๋าคุณหยิบขึ้นมาเลยบางคนมีแบงค์สิบแบงค์ยี่สิบเนาะหยิบขึ้นมาและก็กราบขอบคุณนะคะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตเราให้เขียนในใน Post-it เขียนในกระดาษแล้วไปแปะในเงินแบงค์นั้นเงินที่แบบว่า เราไม่ได้ใช้อ่ะ แบบนี้นะคะอันนี้คือ สมมุติใบไหนก็ได้ที่เราจะไม่ใช้มันนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วเราก็เขียนฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาทั้งชีวิตตลอดทั้งชีวิตอะทุกบาททุกสตางค์ทุกจำนวนนะคะ เขียนและหยิบขึ้นมาดูบ่อยๆทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเงินจะหมดไหมเนี่ยเงินฉันไม่มีแล้วนะเงินฉันจะพอไหมเนี่ยทำแบบนี้บ่อยๆทำทุกๆวันเพื่อเตือน จิตใต้สำนึกของคุณ ถ้าคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณหรือขอบคุณซาบซึ้งกตัญญูนะคะ เงินจะไหลมาเทมาหาคุณ เงินจะอยากอยู่กับคุณค่ะ เหมือนคุณดูแลคนที่คุณรักอะ่ะ เวลาที่คุณใส่ใจคนที่คุณรักเขาจะอยู่กับเราได้นาน เขาจะมีความสุข ใช่ไหม เขาเห็นหน้าเราเขายิ้มเขามีความสุขเขาจะอยู่กับเราค่ะ แต่ถ้าคุณโวยวายด่าโอ้โหเงินไม่พออ่ะเดี๋ยวเงินก็หมดเดี๋ยวต้องใช้นี่เดี๋ยวต้องไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่น นั่นแหละค่ะ เงินถึงไม่อยู่กับคุณ เพราะคุณไม่รู้สึกอะไรเลย คุณไม่ได้รักเงิน คุณไม่ได้ไม่ได้ขอบคุณแม้กระทั่งงานที่คุณทำนะคะ เกี่ยวทั้งงานและก็เงิน คุณจะต้องขอบคุณนะคะ งานเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ เพราะสิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณมีเงิน สิ่งนี้แหละมันจะทำให้คุณรวยนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆค่ะ เริ่มทำบ่อยๆทำทุกๆวัน ทำบ่อยๆทำทุกวันนะคะ และมันจะทำให้คุณดึงดูดค่ะ ต้องซาบซึ้งขอบคุณด้วยใจปิตินะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณเงินวันนั้นนะคะ มันต้องหยิบมาพูดอีกเพราะมันนานมากนะคะสามปีที่แล้วที่ครูมิ้นมาอยู่พัทยาใหม่ๆนะคะ มีเงินติดตัวมาพันห้าทำงานไปเดือนครึ่งถึงจะได้เงินเดือนใช่ไหมแล้วจะอยู่ได้ยังไงด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเรียนกฎแรงดึงดูดเราก็เลยหยิบเงินเฮ้ยในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยอ่ะหาไปเจอเหรียญห้า หยิบขึ้นมาแบบขอบคุณซาบซึ้งโหอย่างน้อยฉันก็มีเงินนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยฉันยังเหลือเธออะไรเงี้ยคือขอบคุณมากขอบคุณแบบจนน้ำตาไหลอ่ะขอบคุณแบบนั้นขอบคุณซ้ำๆแล้วคิดดูอยู่ดีๆอ่ะลูกค้าตัวแทนจากที่ไหนไม่รู้ทักมาซื้อของแบบตอบไม่ทันคือวันนั้นได้กำไรไม่ต่ำกว่า สามพัน นะจำไม่ได้นะคะทำแบรนด์อื่นไม่ใช่แบรนด์นี้นะไม่ใช่ ที เอ ดับเบิลยู แต่ว่าเราซาบซึ้งขอบคุณกับเงินเงินเลยวิ่งเข้ามาหาเราสวัสดีคุณรุจิราค่ะ ใช่ออนไลน์คือทางรอดนะคะออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกแต่มันคือทางรอดของคนยุคนี้เราไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนแต่เรารู้ว่าออนไลน์อยู่กับเราไปอีกร้อยปีใครไม่ทำเราทำค่ะใครไม่คนรวยอ่ะไม่รอคนรอไม่รวยขอให้วันนี้คุณอยู่รอดคุณไปรอดปากท้องคุณรอดครอบครัวคุณรอดคุณทำเถอะค่ะอย่าอายอย่าอายทำกินค่ะด้านได้อายอดขายอะไรก็ขายไปเถอะพูดอะไรก็พูดไปเถอะเอาที่เราถนัดเอาที่เราเบิกบานค่ะไม่ต้องฝืนไม่ต้องไปก๊อปปี้เป็นตัวใครแต่เราไปดูแบบอย่างเขาทำยังไงเขาขายอะไรแบรนด์ไหนลงทุนแบบว่าไม่ต้องใช้ทุนอ่ะ เออเพราะยุคนี้เนาะการที่เราลงทุนเยอะๆอ่ะเราก็กลัวจะเสียกลัวจะไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะมีหลายๆแบรนด์ที่เขาให้เราเป็นตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าแค่โพสต์ขายสินค้าหนึ่งชิ้นเหมือนกระเป๋าใบนี้นะคะแค่คุณโพสต์ขายหนึ่งใบคุณได้ไปแล้วห้าร้อยอ่ะ ง่ายๆอ่ะไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวลงทุนแค่แรงและก็ใจแค่มีเวลาโพสต์หนึ่งวันคุณจะโพสต์ที่ไหนโพสต์ตอนไหนก็ได้อยู่ที่คุณและคุณจะต้องสำนึกรู้คุณขอบคุณเขาค่ะ อืมทุกสินค้าเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าดูถูกนะคะอย่าดูถูกงานงานที่เราทำนะคะเกาะให้แน่นๆงานประจำไม่ว่าเขาจะลดเงินเดือนต่ำแค่ไหนทำงานหนักเหนื่อยแค่ไหนเราต้องช่วยกันค่ะ เราต้องเกาะให้แน่นๆทำมันต่อไปและก็หางานออนไลน์เสริมนะคะอย่าหยุดที่จะลงมือทำค่ะ ไม่ต้องมีข้ออ้างหยุดข้ออ้างโหยเตี้ยดำขี้เหร่หน้าปวกว่ะไม่สวยกูแบบอ้วนมากเลยอะเฮ้ยจะรอเมื่อไหร่รอให้ แบบ อืมไม่มีแรงทำแล้วถึงจะอยากทำเหรอเอออายเขาไหมบางคนที่เขาไม่ได้มีอะไรเลยต้นทุนไม่มีอะไรเลยแต่เขาขยันแค่ออกมาโชว์หน้ากล้องเขารู้จักเราคนที่เขาซื้อสินค้าเขาจะซื้อจากการที่เขารู้จักเราก่อนนะคะทุกวันนี้เขาไม่ซื้อมั่วนะเห็นไหมเวลาที่เราไปซื้อของตามเพจเราไม่รู้จักเขาสินค้าที่ได้คืออะไรรู้ไหมคะ ใช้ไม่ได้ต้องทิ้งเป็นเหมือนกันค่ะซื้อบ่อยซื้อเยอะชอบ F F นู่น F นี่กลับมาแล้วมันไม่ใช่เนื้อผ้าไม่ใช่ซื้อเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าคือมันใส่ไม่ได้จริงไหมทีนี้ ทุกคนก็จะเลือกอ๋อคนนี้ฉันรู้จักคนนี้เป็นเพื่อนฉันคนนี้เป็นพี่ที่ Facebook รู้จักกันนานแล้วเขาคงไม่โกงฉันหรอกอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแล้วเอาตัวออกมาอยู่หน้ากล้องสร้างตัวตนสำคัญที่สุดเปลี่ยนชื่อ Facebook ด้วยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนภาพเปลี่ยนโปรไฟล์ให้มันดู professional นะคะอยากรวยอยากมีเงินก็ต้องทำแบบนี้อย่าลืมที่จะขอบคุณซาบซึ้งเงินนะคะทุกๆครั้งที่คุณนึกขึ้นได้สมมุติว่า คุณถูกหวยคุณก็ต้องนึกขอบคุณเงินนั้นนะหรือมีคนซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้าซื้อข้าวซื้อน้ำหอมมาให้คุณ นั่นก็คือสิ่งที่จักรวาลมอบให้เรามันคือเงินฟรีแต่เราต้องขอบคุณสำนึกรู้คุณขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณเลยค่ะยิ่งขอบคุณมันยิ่งเพิ่มพูนสมมติว่ามีคนเอาอะไรมาให้คุณทำอะไรให้คุณแล้ว คุณไม่ขอบคุณคุณคิดว่าเขาจะให้เราอีกไหมครั้งหน้าเขาจะให้เราไหมเหมือนเราเล่นหรือเราทำอะไรกับพ่อแม่อย่างบางทีพ่อแม่บอกว่าถ้าหนูสอบได้ที่หนึ่งหรือหนูตักน้ำให้แม่หรือหนูทำนู่นนี่ให้แม่เดี๋ยวแม่ให้รางวัลนะลูกเราอยากทำใช่ไหมแต่ถ้าไม่ให้อะไรเลยทำอะไรทำดีก็แล้วอะไรก็แล้วคนเราทุกวันนี้มันต้องมีคำว่าขอบคุณค่ะ ถ้าเราไม่รู้สึกขอบคุณอะไรเลยสิ่งนั้นมันจะหายไปจากเราหมดเลยนะเงินก็ไม่ไม่เหลือ ขอบคุณแล้วนะคะแล้วทีนี้การที่แบบว่าเฮ้ยช่วงนี้มันไม่มีเงินนะอยากทำบุญแต่ไม่มีเงินถ้าทำด้วยใจที่แบบว่าเสียดายว่ะถ้ากูทำแล้วเงินกูจะน้อยลงทำแล้วกูจะมีกินถึงสิ้นเดือนไหมกูทำบุญเนี่ยแหละกูจะเอาที่ไหนกินวะถ้า ทำบุญด้วยจิตใจแบบนี้ขาดแคลนค่ะคุณจะไม่มีทางรวยและเงินจะไม่วิ่งเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไม่มีเงินหรือทำไม่ได้ให้โมทนาสาธุบุญกับทุกๆบุญที่คนเขาทำค่ะแค่เรารู้สึกสาธุด้วยใจบริสุทธิ์นะคะเราก็ได้บุญนั้นแล้วนะคะอย่ารู้สึกว่าเฮ้ยให้เงินขอทานไปแล้วมันมันรวยกว่าเราหรือเปล่ามันมีเงินเอ้ยมันมีแขนมีขามันรวยกว่าเราไหมหรือให้ไปแล้วเขาเป็นแก๊งต้มตุ๋นหรือเปล่าถ้าคิดแบบนี้จิตอกุศลไม่ได้บุญไม่ว่าคุณจะทำไปกี่บาทคุณก็ไม่ได้บุญสักบาทต่างกันกับคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นคนอื่นก็ทำขอทานให้เงินขอทานเนาะแต่เราไม่มีเงินแต่เรารู้สึกแบบอืม อิ่มบุญไปกับเขาอะปิติปิติสุขไปกับเขานั่นแหละเราได้รับบุญเรียบร้อยแล้วค่ะการทำบุญแบบนี้ก็จะช่วยให้คุณนะคะเสริมบุญบารมีให้คุณนะคะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไม่ขาดมือ เนาะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมขอบคุณเงินขอบคุณเงินขอบคุณงานและอย่าลืมขอบคุณตัวเราด้วยว่าเราเก่งแค่ไหน บางคนมัวแต่ชื่นชมคนอื่นว่าคนโน้นเก่งคนนี้รวยคนโน้นนี่นั่นนั่น เออยกย่องเชิดชูชมเชียร์คนอื่นตลอดเลยแล้วก็มาโทษตัวเองมึงไม่ดีมึงโง่มึงไม่ทำแบบโน้นแบบนี้มึงไม่ขยันมึงเลือกงานไม่ดีมึงเลือกแฟนไม่ดีมึงทำไมเกิดมาในครอบครัวที่จนอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะจะทำให้คุณนะคะ ยิ่งเป็น ปิดปิดช่องทางการไหลของเงินเลยอะไม่รวยค่ะชาตินี้ไม่รวยแน่นอนไม่ว่าจะทำอะไรเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเองชื่นชมตัวเองไม่ว่าเราจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเรารู้สึกภูมิใจสมมุติวันนี้ออกกำลังกายท่านี้กูออกไม่ได้แต่วันนี้ทำได้วิเก่งสุดยอดกูเก่งมากหรือไม่โอ้โหตั้งใจจะเก็บเงินเนาะแล้วทุกๆเดือนผ่านมาเก็บเงินไม่ได้สักทีใช้หมดเพื่อนชวนไปโน่นนี่นั่นอยากได้ของซื้อหมดแต่วันนั้นเราแต่เดือนนั้นเราเก็บเงินได้แล้วเราซื้อทองสะสมเงินสะสมทองได้เราจงภูมิใจและขอบคุณตัวเองโหฉันโคตรเก่งเลยมีเล็กผสมน้อยไปเรื่อยค่ะทำแบบนี้เรื่อยๆเราจะมีเงินเก็บนะคะและวันนี้นะคะครูมิ้นจะมาบอกนะคะอืมกระเป๋ามีหลายสีมากๆเป็นกระเป๋าของ ที เอส ดับเบิลยู นะคะกระเป๋าดักซับค่ะกระเป๋าดักซับนะคะดักเข้าไม่มีออกเพราะว่ามีเห็นไหม มันเป็นเหมือนท่อนไม้เป็นโง่เฮงของคนจีนนะคะเป็นท่อนไม้คือการเติบโตเจริญงอกงามค่ะเงินมันจะยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาเรานะคะทุกอย่างถ้าเรามีเสริมมงคลเสริมโง่เฮงให้กับตัวเองเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวเองมันก็จะยิ่งดึงดูดเงินและข้างในมันเป็นสีแดงเห็นไหมสีแดงก็เป็นสีมงคลดึงดูดเงินกระเป๋านะคะห้ามใส่บัตรเครดิตเด็ดขาดบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรอย่างนั้นนะคะให้เอาออกนะคะเพราะมันจะทำให้คุณ เป็นหนี้และเป็นบิลเงินสดบิลอะไรก็ช่างอย่าเอาไปใส่ในกระเป๋าอย่าให้กระเป๋ามันรกค่ะจัดระเบียบกระเป๋าให้ดีนะคะข้างหน้าสุดเราก็ใส่เงินแบงค์ที่มันใหญ่ที่สุดหรือเงินที่เราใช้ประจำและช่องที่สองเราใส่เงินอันนี้นะคะเป็นเงินต่างประเทศเพราะว่าเราอยากได้การไหลของเงินทุกทิศทุกทางทุกสกุลเงินเราก็ไปแลกแบงค์มานะคะใส่เข้าไปและข้างหลังอาจจะเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปในนี้นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม ใส่ได้ยกเว้นบัตร หนี้บัตรเครดิตบัตรที่เป็นหนี้นะคะและซิปมันเป็นยาวแบบนี้นะคะซิปยาวเปิดได้สองข้าง ซิปก็มีเกือกม้าสัญลักษณ์เกือกม้านะคะสัญลักษณ์เกือกม้านะคะคนทั่วโลกรู้ค่ะโดยเฉพาะคนในยุโรปนะคะฝรั่งยังเชื่อเลยเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่ดึงดูดเงินนะคะ ดึงดูดเงินและก็มีอัญมณีอัญมณี นี้นะคะคือดีทุกอย่าง ใครที่เก็บเงินไม่อยู่อยากเสริมดวงอยากให้เงินเข้ากระเป๋านะคะเปิดกระเป๋ารับทรัพย์ค่ะเปิดทุกเช้าแล้วก็ขอบคุณเงินแล้วก็บอกว่าฉันเปิดรับการไหลของเงินทุกทิศทุกทางนะคะอย่าลืมนะคะ ราคาเต็ม สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะถ้าใครสนใจครูมิ้นลดให้เลยห้าร้อยบาทส่งฟรีทุกรายการวันนี้ส่งฟรีทุกรายการนะคะช่วงนี้โควิดนะคะช่วยกันเนาะร่วมด้วยช่วยกันทุกรายการส่งให้ฟรีเลยค่ะทุกคน ใบนี้ครูมิ้นซื้อมาเต็มนะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสีทองนะคะเป็นคนเกิดวันศุกร์สีทองใช้ได้แล้วก็จะดึงดูดเงินตั้งแต่มีเขาเข้ามานะคะเงินไม่เคยขาดมือนะไม่เคยขาดมือทั้งทั้งที่เราไม่มีงานประจำทั้งทั้งที่เราไม่ทำงานเราขายของบางทีพูดบ้างลืมบ้างเพราะว่าตอบแชทลูกค้าแล้วก็ทำงานแอดมินทำหลายอย่างมันก็จะลืมโพสต์ขายแต่ลูกค้าทักมาได้หลายใบแล้วนะคะทุกคนมีหลายสีนะคะมีสีดำสีแดงสีทองสีฟ้าสีน้ำเงินเอาที่ถูกโฉลกกับเราเอาสีที่เราชอบและสีไหนที่เราชอบมันจะยิ่งดึงดูดเงินเข้ามาหาเรานะคะ อืมนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ ที เอส ดับเบิลยู สัญลักษณ์ Infinity นะคะรวย Infinity เงินเข้าตลอดใส่ได้ประมาณ สี่แสน นะคะใบนี้แต่ถ้าใส่เงิน ยูโรหรือเงินฝั่งยุโรปแล้วจะใส่ได้หลายหลายบาทเลยทุกคนอืมใบนี้สวยสวยมากๆไม่ได้แกะนะคะเพราะว่าอันอื่นถ้าแกะแล้วมันก็จะเป็นสินค้าที่เหมือนถูกใช้แล้วเราก็เลยไม่ได้ออกมาโชว์นะและก็ คนที่ ขายของไม่ดีขายของไม่ปังนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ อะไรคะคุณปอใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ เห็นไหมพลังงานเยอะพลังงานเยอะเหงื่อไหลใครย้อยไม่เป็นไรค่ะแม่ค้าไปต่อนะคะอันนี้นะคะหนึ่งขวด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะใครซื้อใครทักมากลางไลฟ์นะคะใครซื้อในไลฟ์นี้นะคะส่งฟรีนะคะลดให้เลยขวดละสองร้อยลดไปเลยนะคะจาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก็เหลือ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะพันสามร้อยเก้าสิบนะคะเดี๋ยวมีพิเศษค่ะเดี๋ยวมีพิเศษใครซื้อสองขวดขึ้นไปหรือสองชิ้นขึ้นไปมีราคาพิเศษให้อย่างแน่นอนค่ะคุยกันได้สอบถามกันได้สมมติว่าเฮ้ยใช้สีอะไรสมมุติว่าเป็นแม่ค้าขายของไม่ได้ขายอะไรก็ไม่ปังขายอะไรก็ไม่ออกสต็อกสินค้าตรึมเลยอันนี้เป็นน้ำหอมพลังงานหินมงคลนะคะไม่ว่าเราจะไปสาดใส่ห้องเรานะคะบ้านเราก็จะมีแต่ความเฮงความปังสาดใส่รถเรารถเราก็จะขับขี่ปลอดภัยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แต่ละสีนะคะมีความหมายของเขานะคะแต่ละสีมีความหมายของเขาหกสีหกกลิ่นหอมมากๆหรือจะใช้ทีเดียวสาดเข้าไปทีเดียวเลยค่ะถ้าเราแบบรู้สึกวันนั้นนะถ้าสมมุติว่าใครที่อยากแบบว่าอยากได้โชคลาภโชคฟุกชอบเล่นหวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นสีเขียวสีเขียวตัวนี้สีเขียวอ่อนตัวนี้นะคะ สีเขียวจะเป็นเรื่องโชคลาภโชคฟุกค่ะ สีเหลืองนะคะจะเรียกทรัพย์ห้าร้อยเท่าห้าร้อยเท่าที่เราอยากได้ค่ะสีดำนะคะรวยมหารวยอันนี้นะคะยิ่งใช้ยิ่งเฮงยิ่งปังเงินมาแบบเยอะมาก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะสีเขียวเอ้ยพูดผิดสีฟ้า เรียกออเดอร์แม่ค้าทั้งหลายแหล่นะคะขาดไม่ได้เลยอยากให้ออเดอร์เข้านะคะตื่นเช้ามาอาบน้ำไหว้พระสวดมนต์นะคะนั่งสมาธิเสร็จแล้วนะคะให้คุณพรมน้ำหอมเลยพรมน้ำหอมไปทั่วตัวแล้วบอกว่าโหวันนี้ออเดอร์เข้ารัวๆออเดอร์เข้าปังๆออเดอร์ใหญ่เข้ามานะคะแต่กลิ่นแรกเลยที่อยากจะแนะนำคนที่ไม่เคยใช้คนที่ไม่เคยใช้และก็ไม่รู้จักเลยนะคะการที่เราใช้น้ำหอมพลังงานหินมงคลมันดียังไง หินพลังงานหินนะคะคนที่รู้จักพลังงานหินจะรู้ว่าพลังงานทุกอย่างในโลกนี้มันมีจริงนะคะสีม่วงนะคะให้ความสุขสีนี้สีแรกเลยจะดึงดูดทุกอย่างค่ะเราจะต้องมีความสุขให้ได้ก่อนมันถึงจะได้เงินมันถึงจะมีเงินเราทำอะไรถึงจะปังนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำกลิ่นแรกเป็นสีม่วงก่อนนะคะและใครที่แบบว่าอยากให้ลูกค้ารักอยากให้แฟนรักแฟนหลงอยากให้เพื่อนอยากให้กัลยาณมิตรรักเราเกื้อกูลเราสนับสนุนเราค้าขายดีเฮงปังนะคะก็สีนี้เป็นสีแดงเมตตามหานิยมนะคะคนก็จะนิยมชมชอบคนก็จะชื่นชอบเราจะสั่งซื้อที่เรานะคะขายดีขายเฮงขายปังนะคะคำเตือนนะจ๊ะคำเตือนสินค้าทุกตัวเขาจะช่วยเหลือคนที่เป็นคนดีคิดดีพูดดีทำดีเท่านั้นนะคะถ้าไปตกอยู่ในมือคนที่คิดลบคิดชั่วพูดไม่ดีนินทาคนโน้นคนนี้คนนั้นนะคะ โทษมหันต์นะคะเขามีคุณอนันต์และก็โทษมหันต์เหมือนกันถ้าตกอยู่ในมือคนดีนะคะช่วยให้คนดีร่ำรวยเฮงเฮงแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะใครสนใจสินค้าตัวไหนสินค้ามงคลอันนี้เป็นสินค้าความเชื่ออยู่ที่เรานะคะจะเปิดใจรับจะเปิดใจลองหรือเปล่านะ เออมันอยู่ที่เราถ้าเราเชื่อเราก็ได้ใครไม่เชื่ออย่าซื้อค่ะใครไม่เชื่ออย่าซื้อนะจ๊ะซื้อไปก็เสียเงินเสียเวลาเปล่าๆเพราะมันจะไม่ช่วยอะไรคุณเลยนะคะคนที่เชื่อนะคะคนที่อยากได้ให้ไปอธิษฐานจิตก่อนนะคะอธิษฐานจิตอยากได้กระเป๋าหรืออยากได้น้ำหอม อธิษฐานจิตก่อนว่าสินค้านี้จะมาต่อเติมชีวิตจะมาช่วยชีวิตจะเปลี่ยนชีวิตฉันให้ดีขึ้นขอให้มีเงินเข้ามาแบบโชคฟลุกหรือเงินฟรีๆเข้ามานะคะ ลองดูค่ะถ้าภายในสามวันคุณ อธิษฐานจิตแล้วคุณผ่านคุณได้เงินนั้นเข้ามาคุณก็มีสัจจะด้วยนะคะสั่งซื้อที่ครูมิ้นได้เลยค่ะ inbox มาได้เลยค่ะส่งฟรีทุกรายการค่ะ เออ ขออนุญาตวางนะคะ ขออนุญาตวางนะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นฝากไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ไปตอบแชทลูกค้าก่อนนะจ้าบ๊ายบาย